เอ๊ะยังไง โพสต์นี้ของซาร่าจะสื่อถึงใครหรือเปล่า ดูเหมือนศึกเรื่องการเลี้ยงลูกจะกลับมาดราม่าอีกครั้งเมื่อพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์ออกมาเผยว่าได้แค่อาทิตย์แรกครับ แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้วครับ คิดถึงพี่แม็ก ซึ่งต่อมาทางทนายซาร่าออกมาชี้แจงว่าที่ติดต่อไม่ได้นั้น เพราะน้องแม็กเวลนั้นลืมนาฬิกาไว้ที่กรุงเทพก่อนจะกลับมาเรียนที่ภูเก็ต แต่แล้วก็มีเรื่องพีคอีกตลบ เมื่อพิธีกรคนดังออกมาเผยว่า นาฬิกาไม่ได้ถูกลืมไว้ที่กรุงเทพตามที่ทางญาติของซาร่าออกมาตอบ เพราะคุยล่าสุดน้องแม็กเวลอยู่ภูเก็ต รวมถึงนาฬิกาทันสมัยมากไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็รู้ ซึ่งไม่ได้อยู่กรุงเทพแต่มันแค่แบตหมดไม่ได้ชาร์จ ส่วนที่คนถามว่าทำไมไมค์ไม่บินไปหาลูกก็ได้คำตอบว่า ลูกยังไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ของไมค์โดยตรง เป็นแค่ข้อตกลงของสองฝ่าย ดังนั้นตามกฎหมายไมค์ยังไม่มีสิทธิ์ โดยพยายามนัดแล้วแต่ไม่มีการตอบกลับใดๆ ล่าสุดสาวซาร่าก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าโพสต์นี้ตั้งใจจะฟาดหรือสื่อถึงใครหรือเปล่า เมื่อเธอระบุว่า When a toxic person can no longer control you, they will try to control how others see you. The misinformation will feel unfair, but stay above it, trusting that other people will eventually see the truth, just like you did. ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเมื่อคนเลวๆที่เป็นพิษไม่สามารถควบคุมชีวิตคุณได้ เขาก็จะพยายามไปบงการคนอื่นแทนว่าให้มองคุณอย่างไร พวกข้อมูลผิดๆมันไม่ยุติธรรม แต่จงลอยตัวเหนือมันไปซะ จงเชื่อว่าในท้ายที่สุดผู้คนก็จะพบเห็นความจริงเอง เหมือนกับที่คุณทำมาโดยตลอด